ทีนี้ต่อมาการฉีดคีโมนะฮะใครรักษามะเร็งนะฮะฉีดคีโมหรือฉายรังสีนี่ให้ใช้เข้าไปด้วยฮะเพราะว่าเวลาฉีดคีโมเนี่ยนะไอ้ตัวนี้นี่อันนี้มี journal เป็นหมื่นเลยนะฮะที่พบว่าได้ผลดีฮะทำให้สามารถฉีดคีโมได้ตามเป้าฮะคีโมนี้ฉีดเข็มที่4ไปไม่รอดแล้วฮะเพราะเม็ดเลือดขาวจะต่ำแล้วก็ไอ้เกล็ดเลือดจะต่ำต้องเลิกฉีดนะฮะแล้วก็คนไข้จะ weak มากนะอ่อนเพลียมากแต่ตัวนี้ถ้าเกิดใช้เบต้าแคนนี่ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถฉีดได้ฮะจนครบคอร์สทำให้การรักษาด้วยมะเร็งดีขึ้นนะครับ อันนี้มาจาก journal นะครับนะรักษานะครับและต่อมาไอ้โรคฉวยโอกาสเนี่ยก็ไม่เกิดขึ้นฮะโรคฉวยโอกาสนี่เวลาโดยเฉพาะยิ่งไอ้อันคือโรคเอดส์ฮะโรคฉวยโอกาสจะเกิดขึ้นง่ายโรคฉวยโอกาสคือปกติมันไม่เป็นฮะ อย่างในตัวเรานี่อีโคไลในท้องมันอยู่ธรรมดาแต่พอมันฉวยโอกาสไม่มีตำรวจเลยนะฮะมันเป็นขึ้นมาเฉยๆทำให้เราท้องร่วงก็ได้ทำนองนี้นะฮะหรือทำให้เป็นผิวหนังเป็นฝีเป็นหนองหมดเขาเรียกโรคฉวยโอกาสนะฮะ ทีนี้ต่อมารังสีเหมือนกันฮะฉายรังสีเนี่ยฉายรังสีพับมันจะทำลายไขกระดูกนะฮะ แต่ไอตัวเบต้าแคนเนี่ยมันมีคุณสมบัติอันคือให้ macrophage เนี่ยไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาฮะเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงขึ้นมาอันนี้ก็เป็นวิธีอันทำให้ตัวนี้พบว่าในการรักษามะเร็งเนี่ยเราจะถ้าเผื่อให้ดีนะฮะถ้าเผื่อเรารักษาโดยแผนมาตรฐานอยู่เนี่ยให้กินนี่เข้าไปด้วยผมเรียนเลยในหนังสือผมจะเขียนไว้ว่า ให้ใช้เข้าไปด้วยครับนะฮะ ผมขอจำพันหนังสืออีกทีหนังสือผมเนี่ยถ้าเผื่อท่านทำธุรกิจด้านนี้นะผมแนะว่าควรจะมีฮะแล้วก็แต่ละหน้านี่ติ๊กไว้มันจะมีรายละเอียดที่ผมเล่านี่หมดเลยฮะแล้วติ๊กหน้าไว้แล้วไปหาใครเนี่ยเผื่อพูดไม่ได้ก็ให้เปิดนี้ให้ดูนะฮะ เปิดดูว่าหน้านี้เป็นอย่างนี้เพราะอาจารย์ศักดิ์เขียนเอาไว้เนี่ยเพราะซึ่งชื่อผมคิดว่าถือว่าเป็นการันตีอยู่อันแล้วจำหน่ายโดยศูนย์จุฬานี่ถือเป็นหนังสือที่ได้มาตรฐานนะฮะก็เอาลองไปใช้ดูแล้วถ้าเผื่อติดจริงๆก็ติดต่อจริงไม่ได้นะก็อาจจะคนนั้นถามผมก็ได้ว่าเป็นยังไงนะครับ